ที่นี่ธรรมสถานบ้านพัชรลักษณ์ หรือพัชรลักษณ์ธรรมสถานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เป็นที่ที่ญาติธรรมให้แม่อนุญาตให้แม่ตรงนี้นะคะใช้เป็นที่ อยู่ที่กินนะคะทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ใช้ตรงนี้เป็นวัดนะคะใช้บ้านตรงนี้เป็นวัด ปกติก็เป็นบ้าน นะบรรพบุรุษก็หมดลมหายใจหมดอายุไขไปแล้ว นะผู้ที่เป็นเจ้าของก็ไปบวชเป็นภิกษุณีนะคะ นะตอนนี้เป็นสามเณรอยู่นะคะก็ได้ครบสามปีนี้แล้วก็จะไปบวชเป็นภิกษุณีนะคะตามระเบียบ ตอนนี้ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอจอมทองนะคะอำเภอจอมทอง สำนักภิกษุณีรุ้งเดือนนะคะเป็นสำนักภิกษุณี ที่อำเภอจอมทอง แม่ก็ใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามเจตนารมณ์ นะของเจ้าของนะคะอธิษฐานกรวดน้ำให้เจ้าของบ้านพ่อคำน้อยแม่เฮือนคำและญาติพี่น้องทุกวันเลย นี่แหละเรามีความกตัญญูกตเวทีเพราะว่าใช้ตรงนี้เผยแผ่พระธรรมคำสอน แม่มีความรู้สึกสะดวกสบายมากนะคะสะดวกสบายไปหมดเลย ในการที่จะถ่ายทอด เพราะว่าของที่นี่แม่มีบุคลากรตอนนี้สามชีวิตนะคะ ก็คือสาวนีแม่ชีปุ๋ยและแม่นะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็จะมี ลูกลูกธรรมมาจากอเมริกานะคะ มาต้นเดือนกุมภานี่ก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่ นะคะตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะกลับกรุงเทพไปแล้ว พรุ่งนี้ก็จะกลับอเมริกานะคะ มาริสานะคะเป็นผู้ที่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติจริงๆเลย แม่ก็พาออกคลิปนะคะไปแล้วสองสามวันก่อนนะคะนี่แหละ เขาอยู่ตรงไหนเขาก็นั่งสมาธิเดินจงกรมนะเป็นผู้มุ่งมั่นนะคะ มาริสาคนประเทศไทยเรานี่แหละคนเชียงใหม่แต่ว่ามีครอบครัวที่ต่างประเทศนะคะ ก็เลยทำให้หลักฐานตรงนั้นมั่นคงด้วยศีลสมาธิปัญญา ของเขานั่นเองเป็นคนมุ่งมั่นแน่วแน่ ในการทำวิมุตติหลุดพ้นให้แจ้งนะคะ ก็คือทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีตลอดเวลาตั้งแต่รู้จักกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาริสาติดตามแม่มาตลอดเลยนะคะประพฤติปฏิบัติตามที่แม่แนะนำ และแม่ก็แนะนำให้เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา ที่ต่างประเทศนะคะ ที่เดลาแวร์นะคะที่เดลาแวร์มาริสานี่ อยู่นอร์ทแคโรไลนาขับรถไปตั้งหกชั่วโมง ไปเข้าคอร์สแต่ด้วยจิตที่มุ่งมั่นมากมาย ทำให้เห็นไตรลักษณ์นะคะเห็นสภาวะไตรลักษณ์ ผู้ที่เข้าสู่หรือเห็นสภาวะไตรลักษณ์ในร่างกายขณะปฏิบัติเนี่ยเห็นมันการเกิดดับ เห็นร่างกายเปลี่ยนแปลงเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่เที่ยง ทำให้ตามดูตามรู้ตามเห็นทัน จิตเข้าสู่กระแสโสดาบันนะคะตั้งแต่คอร์สแรกเลย นะเข้ามาทั้งหมดสี่คอร์สแล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวจะ กลับอเมริกาพรุ่งนี้ก็จะไปเตรียมเข้าคอร์สทั้งเดือนเลยนะ นะอันนี้กุมภาเดือนมีนานี่สมัครไว้ทั้งเดือนเมษาอีกนะคะเมษาก็ จะนะจองคอร์สไว้แล้วที่โน่นแหละนะคะที่อเมริกา มุ่งมั่นนะคะใครที่ปฏิบัติอย่างนี้มุ่งมั่นอย่างนี้ จิตสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็จะสะอาดมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าระดับอริยะเนี่ยพระพุทธองค์ก็ให้ขั้นตอนไว้สี่ขั้นตอนคือให้เอาไว้ประเมินนะ ไม่ได้ให้เป็นให้มีให้เป็นให้ นะให้เอามาตั้งตนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ให้ประเมินว่าโสดาบันอย่างนี้นะ กระแสอริยะโสดาบันนี่ก็เป็นผู้ที่ มีหิริโอตตัปปะมีพรหมวิหารสี่นะคะ มีเมตตากรุณานี่เต็มร้อยเลยนะคะ เป็นผู้ที่ชอบสร้างทานบารมี เมตตาก็คือการมี ความรักเห็นอกเห็นใจกรุณาคือการสร้างทานบารมีนั่นเองค่ะเริ่ม ช่วยเหลือด้านวัตถุปัจจัยอนุเคราะห์สงเคราะห์ทั้งคนใกล้คนไกลทั้งญาติพี่น้องนะคะทุกคนไปไหนเนี่ยมาริสา สร้างทานบารมีเต็มร้อยเลยนี่แหละ ฉะนั้นผู้ที่เข้าสู่กระแสโสดาบันเนี่ยหิริโอตตัปปะและพรหมวิหารสี่อีกสองข้อจะสมบูรณ์นะคะ ส่วนอีกสองข้อหลังก็คือมุทิตาอุเบกขานี่ก็จะจะเริ่มเข้มแข็งขึ้นนั่นเอง นี่แหละถ้าใครทำต่อเนื่องเข้มข้นตั้งมั่นจิตจะไม่ซัดสายไปข้างนอกนะคะความอิจฉาริษยาจะหายไปนะ ความปฏิฆะขัดเคืองมีอคติก็หายไปนะถ้าเรานะเข้าสู่กระแสโสดาบันเห็นไตรลักษณ์แล้วเนี่ยมันจะเริ่มเกลียดชั่วกลัวบาป เริ่มหิริโอตตัปปะคือ นะเกลียดชั่วกลัวบาปละอายเกรงกลัวต่อบาปอยู่ตลอดเวลาไม่กล้าผิดศีลนั่นเอง ศีลห้าจะสมบูรณ์เลยนะคะโสดาบันนี้ศีลห้าสมบูรณ์ก็ใช้ได้แล้วนะนี่แหละ ก็เพียรทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มเข้าสู่ มุทิตาชัดเจนขึ้นอุเบกขาชัดเจนขึ้นก็เข้าสู่กระแส นะสกิทาคาอนาคาอรหันต์นะคะ เนี่ยใกล้เข้าไปทุกทีเลยขอให้ทำต่อเนื่อง เข้มข้นอยู่ที่บ้านก็ได้ไปเข้าคอร์สนี่ยิ่งดีเพราะว่าสัปปายะทั้งห้าเลยนะคะนี่นะ ขอให้พวกเราขยันนะคะ การอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาก็คือการทำนิพพานให้แจ้งนั่นเอง เพราะว่าอยู่ลมหายใจมันเป็นความว่าง มันไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงในลมหายใจนะมันจึงเป็นความว่าง เรียกว่าการทำนิพพานให้แจ้งตรงนี้นะคะแสวงบุญก็คือนะการทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบานอยู่ตลอดเวลา เอื้อเฟื้อแบ่งปันกันไปนะคะมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันคือเมตตากรุณานั่นเองนะคะแสวงบุญ ทานปัจจัยสี่วัตถุปัจจัยสี่นะคะ อธรรมอมิทาน อภัยทานธรรมทานนะคะธรรมทานก็คือพาตนเองไปเข้าคอร์สนั่นเองนะคะธรรมทาน ช่วงที่เรายังไม่บรรลุธรรมแล้วก็ สร้างให้ตนเองนะเข้าสู่นิพพานให้ชัดเจนมากขึ้นก่อน พอเราฝึกหัดขัดเกลาตนเองเข้าสู่นิพพานชัดเจนถาวรแล้วก็ลุกมา ประกาศธรรมได้นะคะสอนคนอื่นได้แนะนำคนอื่นได้ แชร์ประสบการณ์นะคะแม่เรียกว่าแชร์ประสบการณ์นั่นเอง ทุกวันที่แม่มาพูดกับลูกเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ที่แม่ไปประพฤติปฏิบัตินะคะเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกาเรียกว่าคอร์สอานาปานสติและวิปัสสนา เป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ประทานให้ก็คืออานาปานสติ ถ้าเราอยู่กับอานาปานสติตลอดเวลาครั้งละ สิบวันสิบวันในการไปเข้าคอร์สนี่มันจะได้ผลนะคะมันจะได้ผล ก็ขอให้ลองสมัครนะคะสมัครเข้าคอร์สดู นะพิมพ์คำว่าอาจารย์โกเอนกาตารางอบรมก็ได้นะคะ และมันมีให้เลือกนะคะทั้งวันเดือนปีและสถานที่ ที่กรุงเทพที่ปทุมที่กาญจนบุรี ที่นครศรีธรรมราชที่เขาใหญ่ ที่นครสวรรค์นี่เป็นศูนย์ใหม่เลยนะคะ ที่พิษณุโลกที่เพชรบุรี ที่ลำพูน อุดรขอนแก่นปราจีนนะคะเนี่ยมีรู้สึกจะสิบสองศูนย์แล้ว ศูนย์ใหม่ล่าสุดคือนครสวรรค์นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ตรงนั้นก็เริ่มไปสมัครได้วันที่สิบเอ็ด เป็นต้นไปวันที่สิบเอ็ดมิถุนาถึงยี่สิบสองเป็นคอร์สแรกนะคะสิบวัน ช่วงนี้เขาจัดสามวันอยู่นะคะ นี่แหละ ขอให้ นะทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีแล้วเราจะพบความสำเร็จแน่นอนการบรรลุธรรมก็อยู่ที่เราฝึกจิตฝึกใจตนเอง ร่างกายก็พามันกินน้อยนอนน้อย จิตใจก็พามันนะสำรวจสังเกตความรู้สึกเวทนาสังเกตลมหายใจตลอดเวลา อะไรมากระทบแล้วก็ อุเบกขาวางเฉยยับยั้งชั่งใจอย่าไหลตามนั่นเองนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่ธรรมนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ชัดเจน มากขึ้น นั่นเองนะคะ ลมหายใจ ห่างไกลทุกข์ลมหายใจมหัศจรรย์นะคะ ยิ่งหายใจช้าๆสูดเข้าลึกๆบ่อยๆเป็นประจำอายุยืนแน่นอนนะคะถ้าเราอยู่กับลมหายใจทำให้อายุยืนนี่แหละค่ะ คำสอนพระพุทธองค์สอนไว้เยอะแยะมากมายแม่ก็นำมาถ่ายทอดแชร์ประสบการณ์ให้ลูกนะคะทำไว้ในห้อง YouTube บ้างห้องเฟซห้องเพจ นะคะหรือก็ห้อง TikTok นะคะในนามแม่ชีธรรมดานี่แหละนะคะ ทำไปหลายคลิปหลายตอนขอให้ไปเปิดดูได้นะคะใน YouTube ห้องแดงบ้านแดงนะคะ ก็มี ห้อง TikTok ห้องไลน์ก็พาประพฤติปฏิบัติทำวัดเช้าทำวัดเย็นกลางวันก็พาปฏิบัตินะคะ สี่ถึงหกโมงเย็น แม่ทำทุกอย่างให้ลูกได้เข้าถึงธรรมนั่นเองนะคะ ขอให้ลูกตั้งใจมั่นในการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาเสมอๆก็จะพบนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีนะคะ อย่าไปมัวฟังโน่นฟังนี่มากเกินไปรีบมาปฏิบัติด้วยค่ะ